สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบูสุคนมาพอกับบ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเต้นได้ ผัดกะเพราปลาหมึกถาดยักษ์พี่น้องปลาเอ้ยมาปลาหมึกชิ้นโตๆเลยพี่มาเป็นหนวดใหญ่ๆพี่น้อง มา ฝีมือบ่าวเต้นพี่น้องผัดมาแล้วใหม่ๆพี่น้องควนทวนๆ <laughs> มาพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกล เอิ้นพ่อใหญ่มากพ่อใหญ่ เอ ไอ มากินข้าวนำบ่าวเต้นพี่น้อง ให้เล่าดันคลิปบ่าวเต้นในเด้อพี่น้องพี่น้องก็ซอยดันบ่าวเต้นในเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำบ่าวเต้นครับผมบ่ต้องเว้าอิหยังมากมายดอก มาคำแรกแหกมันพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่สิบ่ลวกปากบ่พี่น้อง <laughs> เป่าก่อนนะ มา คำแรกแหกมันพี่น้องจัดเลย แซ่บๆครับ อืม อืม ปลาหมึกเด้งๆพี่น้อง อืม เหรอ ผัดใส่พริกแห้งพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนละบาดเนี่ย <laughs> เนี่ย อืม กับแตง อืม อืม นะ มึงแล้วพี่น้อง เช่นนี้ มา บ่าวเต้นพามาใส่ คำเดียวพี่น้อง ลมปากบ่ ผัดกะเพราปลาหมึกถาดยักษ์พี่น้องลงท้องบ่าวเต้นครับผม อืม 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 กับพริกหยวก ใส่จังซี่เลยพี่น้อง มา พริกหยวก พริกหยวกลอดปลาหมึกพี่น้อง <laughs> มา อืม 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 สุดยอดมากพี่น้อง เด้งๆพี่น้องนะ อืม ขอกินกันหนวดมันก่อนพี่น้อง กรอบกรอบ อืม อืม ก็ล่ะพี่น้องถาดนี้กินผู้เดียวบ่หมดดอก <laughs> กินกับแม่บ้านครับผม ผู้ลางคนว่า ผัดมาถาดใหญ่ๆสิกินหมดบ่ผู้เดียว บ่แม่นครับ บ่าวเต้นกินกับแม่บ้านครับผม <laughs> กินสองคนครับ ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปนั่งกินนำกันครับ <laughs> พี่น้อง ฮ้อนๆควนทวนๆมา อืม อืมครับ สุดยอดมากพี่น้องผัดกะเพราปลาหมึก ถาดยักษ์ จังไงกับ บ่าวเต้นขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจังไงกับฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปสิเป็นเมนูอีหยัง หรืออยากให้บ่าวเต้นกินอีหยังคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเต้นจัดให้เองอ่ะฝากติดตามบ่าวเต้นไว้ในเด้อพี่น้องไปแล้วครับผม